อันนี้เป็นดุมย่อนะคะ น่าจะเป็นดุม พี ซี เอ็กซ์ ลูกค้าส่งมาย่อ อันนี้คือ ย่อขอบแล้วก็เจาะรูซี่ลวดแล้วนะคะ เหลือเจาะลาย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเจาะลายไหน เจาะจุดเสร็จแล้วนะคะ เจาะจุดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้กำลังเริ่มเจาะลายนะคะ อันนี้ก็กำลังเจาะเป็น รูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่องแรก อันนี้ก็เจาะทะลุถึงกันแล้ว ก็เดิน เดินเก็บผิว อันนี้เดินเก็บผิวชิ้นงานนะคะ แล้วก็มาเจาะสามเหลี่ยมไปช่องต่อไปนะคะ ก็ต้องค่อยๆเดิน นี่ก็เจาะทะลุถึงกันแล้ว นี่ก็พอถึงกันแล้วนะคะ ก็จะเดินเก็บผิวเหมือนกัน เดิม เหมือนเดิมก็ช่องแรกนะคะ นี่กำลังเจาะอีกแถบนึงนะคะ สามเป็นสามเหลี่ยม อันนี้ลายเริ่มมาแล้ว นี่นะคะ พอเจาะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเก็บผิวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่กำลังเจาะ นี่กำลังหาองศาเจาะด้าน ช่องที่สองนะคะ นี่ก็เจาะแล้วนะคะ อันนี้ เราเริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่ามันเป็นลายอะไร นี่ก็เดินเก็บผิว อันนี้ลายเห็นชัดแล้วนะคะ นี่เป็นดาว อันนี้ก็เหลืออีกช่องนึงก็จะเสร็จแล้วนะคะ ดาวห้าแฉก ดาวเสร็จแล้วนะคะเหลือกัดลายตรงนี้อีกอีกหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปกลึงกันนะคะ อันนี้ก็กำลังกัดลายนะคะ อันนี้ดุมย่อนะคะเจาะลายดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็กัดลายนะคะ นี่อันนี้ก็เหลือ แต่ผิวกลึงนะคะที่อันนี้ยังเป็นผิวเดิมอยู่เรายังไม่ได้กลึงเดี๋ยวเราไปดูตอนกลึงกันเลยนะคะ อันนี้กำลังกลึงผิวดุมนะคะ อันนี้คือกลึงผิวออกก่อนรอบหนึ่ง อันนี้กลึงเก็บผิว งานจริงนะคะ แค่ช่วง หน้า อันนี้ด้านนี้กลึงหมดแล้วนะคะ ก็จะร่องกลางก็กลึงแล้วเหลือแต่ขอบอันนี้ตรงนี้นะคะ ผิวกลึงก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะดุมย่ออันนี้เราย่อขอบแล้วก็เจาะ รูซี่ลวดใหม่นะคะอันนี้นี่เจาะใหม่หมดเลยอันนี้ก็เป็นลายดาวแล้วก็กัดลาย อันนี้เป็นดุมหลังนะคะน่าจะเป็นของ พี ซี เอ็กซ์ นะถ้าจะไม่ผิดนะคะนี่ ย่อเสร็จแล้วก็เจาะแล้วก็ไปกลึงผิวนะคะ อันนี้ผิวก็จะประมาณนี้เลย ใครสนใจดุมย่อทักแชทเพจได้เลยนะคะ อันนี้ข้างหนึ่งนะ นี่แค่ดุมหลัง